สวัสดีครับ เดชา Property ครับ วันนี้ลงพื้นที่มาอยู่ที่ อำเภอเสนางคนิคม บ้านหนองทับม้า ตำบลเสนานิคมอำเภอเสนานิคม จังหวัดอำนาจเจริญ อยู่ตรงถนนเส้นอำนาจเจริญมุ่งหน้าไปมุกดาหารเลิงนกทานะครับ กิโลเมตรที่ 44นะครับผม บ้านหนองทับม้า พามาดูพื้นที่ตรงนี้ครับ มาดูที่ที่เราจะขายที่สวยๆตรงนี้ ติดถนนเส้นนี้เส้นรองมุ่งหน้าไปที่ โรงพยาบาลเสนานิคมอยู่ด้านหน้านะครับผม พื้นที่ตรงนี้ขนาด 10 ไร่ 2 งาน 40 ตารางวา หน้ากว้างติดถนนนะครับ ตั้งแต่ เสาไฟไปจนถึง เสาไฟต้นที่ 1 2 3 4 ต้นที่ 4 ครับ ระยะทางติดหน้าถนนประมาณ 600 เมตรนะครับ ประมาณ 500 เมตรนะครับ สวยงามมาก สามารถทำเป็นสวนเกษตรทำเป็นบ้านเรือนทำบ้านจัดสรรได้เลยนะครับผม ตอนนี้เป็นที่ที่ถมแล้วที่สวนปลูกยูคา อันนี้เราแถมยูคาให้ฟรีๆเลยครับ ตัวนี้ ที่ดินตามมานิดนึงครับผม ที่ดินแปลงนี้นะครับ 10 ไร่ 2 งาน 40 ตารางวา นะครับ หน้ากว้าง 500 เมตร ตัวนี้เราขายกันอยู่ที่ไร่ละ 320,000 บาท ย้ำนะครับ ที่สวยๆ ผมขายที่ไร่ละ 320,000 บาท ถูกมากครับผม ถูกมาก แล้วก็ พื้นที่สามารถทำได้หลายอย่าง เป็นพื้นที่นาบางส่วนนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็เป็นพื้นที่ที่สูงแล้ว พื้นที่นานี้นิดเดียวนะครับ ก็จะมีต้นยูคา แถมยูคาให้ฟรีๆนะครับ ทั้งหมดนี้ผมขายอยู่ที่ไร่ละ 320,000 บาท ถ้าเกิดสนใจยังไง โทรมา คุยกับผมได้ที่เดชา 097-171-9595 เดชา Property ตามเบอร์โทรที่อยู่ด้านล่างนะครับ 097-171-9595 10 ไร่ 2 งาน 40 ตารางวา พร้อมดำเนินการยื่นกู้ธนาคารให้ฟรีที่เป็นที่โฉนดนะครับ โอเค ถ้าเกิดสนใจยังไงก็มาพูดคุยกันนะครับ มาปรึกษาหารือกันว่าจะดำเนินการยังไงได้บ้างนะครับผม จะต่อรองราคาลดราคาต่ออะไรกันต่อได้เลยครับ ราคานี้ผมสามารถลดให้ได้นะครับผมตัว 10 ไร่ 2 งาน 40 ตารางวา ขายไร่ละ3 ล้าน 2นะครับ 320,000 320,000 320,000 บาทต่อ 1 ไร่ ถ้าสนใจยังไงติดต่อมาที่เดชา Property ครับ เดชา 097-171-9595 วันนี้พามาดูที่สวยๆ ถ้าเกิดชื่นชอบหรือสำหรับ FC ถ้าเกิดชื่นชอบ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ในช่อง YouTube เดชา Channel เลยนะครับ เดชา Property Channel ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจแต่ทีมงานพวกเราขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ